มีคำกล่าวว่าพระราชกรณียกิจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนานั้นนับได้ว่าเป็นศาสตร์ที่สุดยอดแห่งกระแสของการพัฒนาโดยแท้ด้วยมูลเหตุที่โครงการแต่และโครงการที่ได้ทรงมีพระราชดำริขึ้นนั้นมีความก้าวหน้าในเชิงวิชาการด้านการพัฒนาสังคมอยู่โดยตลอดนับตั้งแต่ในยุคแรกๆที่เริ่มต้นด้วยโครงการทางด้านสังคมสงเคราะห์กล่าวคือเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากโดยตรง ซึ่งต่อมาพระองค์จะทรงเน้นให้เป็นการดําเนินโครงการที่จะนําไปสู่การพัฒนาตนเองหรือการให้เพื่อน,นําไปสู่การพึ่งพาตนเองให้ได้ในที่สุดอันนับเป็นรูปแบบของการพัฒนาที่สอดคล้องกับหลักการพัฒนาสังคมอย่างแท้จริงซึ่งพระราชกรณียกิจเพื่อการพัฒนาสังคมในช่วงต้นแห่งรัชกาลของพระองค์นั้นจัดได้ว่ามีลักษณะเป็นงานพัฒนาสังคมเช่นงานด้านสังคมสงเคราะห์หรือประชาสงเคราะห์ อันได้แก่กิจกรรมการรณรงค์หาทุนเพื่อก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลต่างๆและโครงการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนทั้งนี้กิจกรรมอันมีลักษณะเป็นโครงการพัฒนาชนบทในต่างจังหวัดครั้งแรกได้แก่การพัฒนาท้องที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยเป็นโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรกได้แก่โครงการสร้างถนนข้าหมู่บ้านห้วยมงคลในเขตอำเภอหัวหินเมื่อปีพุทธศักราช2495 ซึ่งในปีต่อมาพุทธศักราช2,496พระองค์ก็ได้ทรงมีพระราชดำริในการจัดทําโครงการอ่างเก็บน้ํำเขาเต่าขึ้นในเขตพื้นที่อําเภอเดียวกันจากนั้นจึงได้มีโครงการกลุ่มประมงและโครงการฝึกวิชาชีพทอผ้าในพระราชวังไกลกังวลสําหรับครอบครัวชาวประมงขึ้นในเวลาต่อมาและผลจากการวิเคราะห์ที่ตั้งลักษณะเนื้อหาพร้อมด้วยแนวทางการขยายตัวขยายความคิด และการขยายผลของโครงการพัฒนาในสมัยแรกๆจึงเป็นตัวช่วยบ่งชี้และช่วยสร้างพื้นฐานแนวคิดในการทรงงานพัฒนาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เป็นอย่างดียิ่งอันส่งผลถึงยุคปัจจุบันพระองค์จึงได้ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศโดยมีพระราชประสงค์ให้เป็นศูนย์แห่งการพัฒนาสังคมที่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วพระราชะอาณาจักร ซึ่งลักษณะของโครงการพระราชดำริศูนย์การศึกษาพัฒนานี้นับได้ว่าเป็นการมุ่งให้ประชาชนผู้มีส่วนในโครงการได้สามารถดําเนินโครงการต่างๆด้วยตนเองทั้งยังสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นของตนเองโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ให้การสนับสนุนให้ความสะดวกในเรื่องต่างๆอาทิข้อมูลข่าวสารและความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเป็นต้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาข่าหินซ้อนอภอพนมสาร,รคามจังชายเชิงเซาโดยทรงจัดทําเป็นศูนย์การศึกษาด้านเกษตรกรรมและงานศิละปะชีพทั้งยังมีส่วนของการดําเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กงานด้านกิจการโรงศีเพื่อช่วยเหลือราษฎรงานส่งเสริมและเผยแพร่หลักวิธีการสากรณรวมถึงงานสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวริศดีใหม่จากนั้นจึงได้ทรงจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ซึ่งเป็นแหล่งการประมงขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีอีกทั้งบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกยังเป็นเขตสงวนของป่าไม้ชายเลนที่สําคัญแต่ทรัพยากรเหล่านี้กลับเสื่อมโทรมลงทุกด้านปริมาณสัตว์น้ําในธรรมชาติลดลงและพื้นที่ป่าชายเลนถูกบุกรุกทําลายพระองค์จึงทรงมีพระราชดำริในการที่จะจัดทําโครงการพัฒนาด้านอาชีพการประมงและการเกษตรในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของจังหวัดจันทบุรี โดยทรงได้กำหนดพื้นที่บริเวณอ่าวคุ้งกระเบ,บนตำบลสนามชัยอเภอท่าใหม่ให้เป็นพื้นที่จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีลักษณะการดำเนินงานในด้านการค้นคว้าทดลองและสาธิตการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมประมงชายฝั่งทั้งยังดำเนินงานศึกษาวิธีการปล่อยสัตว์น้ำชายฝั่งและสำรวจอัตราการจับสัตว์น้ำบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนรวมถึงการจัดสรรพื้นที่เพื่อให้ราษฎรจัดทำแปลงสาธิตเลี้ยงหอยอีกด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช2525พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าสภาพพื้นที่ทางภาคใต้โดยเฉพาะในแถบจังหวัดนราธิวาสบางแห่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำมีน้ำขังตลอดปีทำให้ดินเปรี้ยวมีสภาพเป็นกรดเรียกว่าดินพลุซึ่งเป็นลักษณะที่มีอาณาเขตกว้างขวางถึงประมาณ400,000ไร่กรเกษตรกรส่วนใหญ่จึงไม่มีที่ดินทำกินพระองค์จึงทรงมีพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเพื่อค้นคว้าและวิจัยเรื่องดินพลุ โดยจะท่งนำผลสำเร็จของโครงการไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาพื้นที่พู้อื่นๆต่อไปจึงได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างจังหวัดนราธิวาสและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริจัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทองอเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งยังได้มีการดำเนินงานในการพัฒนาสังคมด้านอื่นๆอีกด้วยอาทิงานให้ความรู้ในด้านการใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันงานควบคุมและปราบปรามการระบาดของโรคเท้าช้างและโรคในสัตว์ งานแนะนําให้ความรู้การประกอบอาชีพแผนใหม่รวมถึงงานสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่และเพราะปัญหาสําคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์มีสภาพเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ําทําให้เกษตรกรมีพื้นที่เพาะปลูกน้อยได้ผลผลิตต่ําพระองค์จึงพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประธานพิจารณาจัดวางโครงการศูนย์ศึกษาการพราัฒนาภูผ่านอนึ่งม,มาจากพระราชดำริขึ้น เพื่อดำเนินงานทําการศึกษาทดลองหาแนวทางการเกษตรต่างๆที่เหมาะสมสําหรับเป็นตัวอย่างให้ราษฎรน,นําไปใช้ปฏิบัติทั้งยังดำเนินงานพัฒนาระบบชลประทานและการปลูกพืชเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรโดยมีการจัดทําหลักสูตรการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาอาชีพทั้งทางด้านการเกษตรกรรมและอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวเป็นประจําตลอดทั้งปี สภาวะการตัดไม้ทำลายป่าในภาคเหนือได้ส่งผลกระทบต่อแหล่งต้นน้ำลำธารซึ่งทําให้หน้าดินถูกชะล้างจนขาดความอุดมสมบูรณ์และยังผลเสียต่อระบบนิเวศในลุ่มน้ําพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้พระราชทานพระราชด,ดําริให้พิจารณาพื้นที่บริเวณป่าคุณแม่กวงอําเภอรอยสเก็ตจังหวัดเชียงใหม่ทรงจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไครอันเนื่องมาจากพระราชด,ดําริ เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการศึกษาทดลองหารูปแบบของการพัฒนาต่างๆในบริเวณพื้นที่ต้นน้ําที่เหมาะสมกับพื้นที่ต้นน้าลำธารของภาคเหนือและเผยแพร่ให้ราษฎรนําไปปฏิบัติกันต่อไปทั้งยังดําเนินงานในการศึกษาการใช้ลุ่มน้ําให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชุมชนรวมถึงรูปแบบการพัฒนาที่ให้เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้โดยไม่ทําลายสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติภูมิภาคตะวันตกมีพื้นที่หน้าดินเป็นทรายจัด อีกทั้งในช่วงที่ผ่านมายังเกิดการทําลายป่าไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ปกคลุมดินทําให้หน้าดินขาดความชุ่มชื้นโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอเนื่อมาจากพระราชาดำริจึงได้รับการจัดตั้งขึ้นในเขตพระราชนิเวศมฤคทายวันอาเภอชะอาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์ S ong, <S และจัดให้ราษฎรที่ทํากินอยู่เดิมได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าไม้ทั้งยังศึกษารูปแบบการพัฒนาการเกษตรควบคู่ไปกับการปลูกป่า จัดหาแหล่งน้ำและศึกษาระบบวิธีป้องกันไฟไม่ป่าในระบบป่าเปียกอีกด้วยดังนี้โครงการสูงศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ทางธรรมชาติอันมีชีวิตและกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนับว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการบริหารจัดการระบบราชการไทยโดยลดขั้นตอนของการประสานการจัดการเป็นการให้บริการแก่ประชาชนหน้าที่แห่งเดียวกล่าวคือเป็นศูนย์บริการเบ็ดเสร็จครบวงจร ทั้งยังเป็นต้นแบบของความสำเร็จอันเป็นแนวทางและตัวอย่างให้แก่พื้นที่อื่นๆได้เป็นอย่างดีกิจกรรมการพัฒนาตามโครงการอนเนื้อมาจากพระราชดำรินั้น <King> ได้ดำเนินง,งานสืบเนื่องติดต่อกันมาเป็นเวลานาน <Sai> จนบังเกิดผลอันดีต่อการพัฒนาและคุณค่าทางสังคมยังประโยชน์ให้เกิดแก่ราษฎรอย่างอนเนกอ,อนันต์ ทั้งนี้พระองค์ทรงมุ่งเน้นถึงวิธีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้ประชาชนได้พออยู่ <his> พอกินกันสืบชั่วลูกหลานจึงนับว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงเป็นเลิศในด้านการพัฒนาโดยแท้ He a husband, a father is king a a and